ชื่อทีมค่ะมาจากหาดใหญ่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็ได้มาเที่ยวที่อ่าวนางนะคะ ก็เลือกที่จะใช้บริการของวังทรายสปีดโบ๊ทนั่นเองค่ะเพราะมีทั้งความปลอดภัยราคาเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ใส่ใจทุกคนที่มาที่นี่เลยค่ะ
ชื่อผิงค่ะมาจากหาดใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะก็คือการท่องเที่ยวของยุค New Normal นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้อง save ตัวเองนะคะ ให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ที่ผิงเลือกวังทรายสปีดโบ๊ทนะคะ ก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีมาตรการป้องกันความปลอดภัยนะคะตั้งการตรวจวัดอุณหภูมิ การให้ลูกค้าพกหน้ากากอนามัยและการใช้เจลล้างมือค่ะ
ค่ะ ชื่อไหมมาจากหาดใหญ่เหมือนกันนะคะ อยากเชิญชวนให้คนไทยทุกคนนะคะ มาสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทยนะคะ ในยุค New Normal ค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ วันหยุดนี้ที่วังทรายสปีดโบ๊ทอ่าวนางค่ะ